สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวดาบที่ซื้อใหม่ที่ว่าเพื่อนๆขอมาใน TikTok ให้รีวิวนะครับผม วันนี้จะมารีวิวครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นใบ cer ใบรับรองดาบนะครับผม ครับของทางร้านนะครับผม เราเราจะมาดูตัวดาบนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะมีสเปคคร่าวๆครับสร้างขึ้น จากกลุ่มเสือขาวครับใน ปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับผม จะมาดูส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบก็จะมี fitting เป็น ทองเหลืองชุบเงินนะครับผม เมนุกิก็จะเป็น พญาสิงห์นะครับผมสองตัวนะครับ แล้วก็เป็น ซึบะ ซึบะก็จะเป็นรูป พญาสิงห์นะครับผม สีเงินครับผมแล้วก็ ฮาวากิก็จะเป็น สีเงินเหมือนกันครับผม แล้วก็จะมีเขาวัวกันกระแทกสองจุดนะครับจุดที่หนึ่งจะอยู่ที่ปลายฝักดาบนะครับผม จุดที่สองก็จะอยู่ที่นี่ครับผมระหว่างดาบกับฝักนะครับแล้วก็เชือกก็จะเป็นเชือกซาเกโอะนะครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูใบดาบนะครับผม นี่นะครับใบดาบ เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูใหม่นะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวจะไป ลองไปทำสักหนึ่งท่าข้างนอกนะครับผม นี่แหละครับนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับผม เราจะมาฟันขวดน้ำ สอง สามแล้วก็อีกหนึ่งครับผม มะละกอเล็กครับจะให้เพื่อนโยนให้แล้วก็ฟันนะครับผม นะครับผม แต่งตัวกันเลย นะพร้อมแล้วนะครับเราจะมาฟันขวดน้ำ ดูนะครับผม อีกทีนะครับ โอ้โหไม่ผ่าน นี่ครับผมต่อไปจะให้เพื่อนโยนให้นะครับผมโยนให้แล้วก็ฟันนะครับนี่ครับสองอันนะครับ ไปพร้อมแล้ว ขาดครับอีกครั้งนึงครับอีกครั้งนึง ก็จะเป็นขวดน้ำนะครับผม